สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ที่ตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel วันนี้มาเชียงคาน มาผ่านตลาดบ้านนาเศร้าอย่างมะแรงโอ้แวะให้ตลาดก็นะวะ เออตลาดบางไงบักเตกับพี่น้อง เริ่มต้นด้วย ชาอินดี้ว่าซั่น อืมบ่คายกับอินดี้จังบ่คายนะชาอินดี้ ซีนพี่น้องซื้อซีนไปลาบบ่ โอ้ ซีนสดๆจ้ะซีนสดๆจ้ะ
เอาไหมครับ
<laughs> เอาซีนไหมเอาซีนไหมครับเอาซีนไหม <laughs> เนี่ยอาหารสำเร็จรูปพี่น้อง อันนี้เป็นวัดบอกเขาวัด เขาตลาด เบิ่งฟังได้ก่อนฟังนี้อาหารทะเล ปาดวัดนาบอนอันนี้นาบอนหรือนาเศร้าก็
บ้านนาตลาดบ้านนาบอนค่ะ
ตลาดนาบอนจ้า
กุ้งสดหมึกสดค่ะ
สดเบิดสดเลี้ยงอยู่ซะเฮานี่ติครับผม
จ้าเลี้ยงอยู่สระนาบอน สดจากบ้านนาบอนนี่แหละค่ะ
สดแน่นอนจังเลย โอ้สุดยอดครับสุดยอด โอ้ฝั่งนี้ก็ค่ายเนี้ยคือกัน
เนื้อวัวสดใหม่ๆ
อืมเรียกว่าสดใหม่ๆค่ะ
วัวอ่อน
อืมหัวอ่อน
วัวน้อยๆเล็ก
หัวอ่อนหัวน้อยๆติ ขายดีบ่แม่
ๆบ่ปานใดค่ะ
เออ เป็นหยังคือขายบ่ดีล่ะเหรอ
เศรษฐกิจบ่ดี
เศรษฐกิจบ่ดี
เข้าโลกเข้าเร็วกันวัว แล้วมันกระทบกับเฮา
เออ <laughs> เห็นไหมเอามาซื้อซีนแบบก้อยนะพี่น้อง อืมหลอกแหลก ผลไม้ ขนมที่นี่นะเห็ดทอด
แปลง
เห็ดทอดโอ้ กระเทียมพริก อืมเปลี่ยนสีพี่น้องเลิกแรกเปลี่ยนสี อืม โอ้หูหมู หูหมูจ้ะ ถ่ายในได้อจ้ะอาหารจ้ะอย่างละสี่สิบบาทจ้ะโอ้บ่แพงกว่าพี่น้อง ข้าวจีจ้ะข้าวจีจ้ะ แซ่บบ่ครับผม
เซฟจ้า
สุดกับนี้วัดดิ
จ้า ข้าวจีปลาร้าค่ะ
<laughs> เอาเออข้าวจีปลาร้าติ
จ้า
เออเอาปลาร้าถา
จ้า
อืมก็สินัวไปอีกแบบนึงเนาะ
ทั้งหนัวทั้งแซ่บทั้งหนัวจ้าแซ่บแท้ก็เสียงอึง
ทั้งนัวทั้งแซ่บจ้ะ เออกินจนว่าได้เลียไม้พุ่นละติ
สี่สิบค่ะ เข็มสองอันนี้เข็มเข็มมัดอยู่ฮันเด้อ
<laughs> หลอกแหลกพี่น้อง พี่เป็นแนมน้ำเต้าหู้จ้ะน้ำเต้าหู้จ้ะโอ้ฝนตกยืน อืมเรามาดูล็อกแรกก่อนนะครับผม ใบเตยงามใช่ปะ อืม โอ้ผักเกษตรจ้ะผักบุ้งจ้ะมะเงาะจ้ะห้อยจ้ะแบบเกะแบบบ่เกะจ้ะ
มีทุกอย่างครับผมมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างโอ้มีสะพานส่วนตัวใช่ปะ
แม่นครับ
โอ้นะที่จำจะข้ามสะพานมา <laughs> คอหมูย่างโอ้หอมห่วยๆใช่ไหม อืมหอมจัง ขีดละสี่สิบค่ะ อันนี้หมูกรอบขีดละห้าสิบจ้า ล็อกแรกพี่น้องล็อกแรกตลาดบ้าน บ้านนานายังนายังนาบอนติ นาบอนจ้าก็ลงกันนาบอนนาซาวพี่น้อง อันนี้ล็อกที่สองล็อกที่สอง ก่อนสิไปล็อกสองเฮา เอาไว้ โอ้นี่น้ำยังน้ำมะพร้าวติ น้ำมะพร้าวติเนี่ยแม่น้ำมะพร้าวติ
น้ำมะพร้าวค่ะ
โอ้น้ำมะพร้าวนี่เหรอครับนี่นะ
มะพร้าวค่ะสดๆจ้ะ
สดสดจ้ะผ่านสดจบจ้ะมะพร้าวอ่อนจ้า
มะพร้าวอ่อนจ้า
โอ้บักพร้าวอีหลีเนาะ บ่แม่นบักพร้าวคิดตัวพี่น้องน้ำบักพร้าวอีหลีนี่นะ เห็นเป็นหน่วยเลย <laughs> สุดยอดครับสุดยอด นี่ล็อกที่สองครับผม